สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เรามาสนุกกับภาษาอังกฤษกันเถอะ ภาษาอังกฤษมีคำศัพท์น่าสนใจมากมาย โดยเฉพาะคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ พร้อมแล้วหรือยัง มาเริ่มกันเลย 1 Dog หมา หมาแสนน่ารัก Dog วิ่งเล่นในสวน เห่าโฮ่งโฮ่งเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ 2 Cat แมว แมวน่ารัก ขี้อ้อน ชอบนอน ชอบเล่นของเล่น 3 Rabbit กระต่าย กระต่ายขนปุย Rabbit ชอบกินแครอท กระโดดโลดเต้น 4 Elephant ช้าง ช้างตัวใหญ่ Elephant ใช้จมูกยาวๆ ชอบอาบน้ำ 5 Lion สิงโต ราชาแห่งป่า Lion มีแผงคอสีทอง คำรามดังรอโห่ร้อง เป็นสัตว์นักล่า 6 Giraffe ยีราฟ ยีราฟคอยาว Giraffe กินใบไม้บนต้นไม้ ลวดลายบนตัวสวยงาม 7 Monkey ลิง ลิงซุกซน Monkey ชอบปีนป่าย ชอบกินกล้วย 8 Panda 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 ขนดำขาว Panda ชอบกินไผ่ น่ารักน่าเอ็นดู 9 Bird นก นกน้อยบินได้ Bird ร้องเพลงไพเราะ สร้างรังบนต้นไม้ 10 Fish ปลา ปลาน้อยว่ายน้ำ Fish อยู่ใต้น้ำ มีหลายสีสัน สรุป วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์10 คำ Dog หมา Cat แมว Rabbit กระต่าย Elephant ช้าง Lion สิงโต Giraffe ยีราฟ Monkey ลิง Panda Panda Bird นก Fish ปลา ลองพูดตามครูดูนะ เยี่ยมมาก เด็กๆเก่งมาก อย่าลืมฝึกพูดภาษาอังกฤษบ่อยๆ นะ จะได้เก่งยิ่งขึ้น